สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ ก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับของทัพฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนะฮะที่ก็ได้เดินทางมุ่งหน้าสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อเตรียมลุยศึก World Beach Games สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยทัพฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนะครับก็นำโดยโค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาครับกุนซือใหญ่ พร้อมด้วยนักเตะ สิบสอง คนรวมถึงทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับโดยมีบิ๊กป๋อมครับคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและประธานพัฒนาฟุตซอลฟุตบอลชายหาดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางมาส่งพร้อมทั้งให้โอวาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาโดยคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลกล่าวให้โอวาทกับนักเตะและทีมงานการไปครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราก็อยากให้ไม่ต้องสนใจว่าจะเจอทีมอะไรเพราะการไปครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการยินยอมของสมาคมฟุตบอลด้วยและในช่วงที่ผ่านมาผลงานในชิงแชมป์เอเชียก็ถือว่าพวกเราทำได้ดีมากครั้งนี้ก็ขอให้พวกเราทำให้สมศักดิ์ศรีซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นแต่เชื่อว่าพวกเราจะทำเต็มที่ในฐานะทีมชาติไทยลงไปเล่นให้ได้รับคำชมเชยเหมือนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าทีมฟุตบอลชายหาดของเราทำได้ส่วนทางด้านโค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาในฐานะกุนซือใหญ่ก็บอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีเพราะว่าเราไม่เคยได้ออกไปเล่นต่างประเทศเลยตั้งแต่ช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีด้วยส่วนแมตช์แรกที่เราจะต้องเจอญี่ปุ่นซึ่งเป็นงานที่หนักมากต่อด้วยการเจอทั้งอิหร่านและคูเวตซึ่งเป็นทีมที่ดีทั้งหมดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเด็กครับเพราะว่าครั้งนี้เราก็เอากลุ่มผู้เล่นอายุน้อยที่อยู่กับทีมมานานไปแข่งขันเพื่อหวังที่จะเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่ด้วยส่วนการไปเจอทีมระดับเอเชียระดับโลกอาจจะเป็นงานหนักสำหรับเด็กเหมือนกันแต่ก็คาดหวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นกลับมาต่อไปนะครับสำหรับทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันรายการ World Beach Games สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นการคัดเลือกเอาแชมป์สาย A และสาย B ไปเล่นรอบสุดท้ายที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียในเดือนสิงหาคมโดยทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยครับอยู่สาย B นะฮะร่วมกับญี่ปุ่นอิหร่านและคูเวตนะครับก็มาติดตามให้กำลังใจนะฮะสำหรับทัพฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยของเรากันได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะฮะเล่นในชิงแชมป์เอเชียก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับสำหรับทัพฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยของเรานะฮะนี่ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่สำคัญครับก็มาลุ้นกันว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะสร้างผลงานได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับกำลังใจของแฟนบอลทุกท่านสำคัญอย่างมากนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ